ในเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างถ้าหากว่าใช้ประโยชน์เป็นที่พักอาศัย อันนี้จะมีลักษณะของการจัดเก็บภาษีที่พิเศษนิดนึงนะครับเนื่องจากโดยปกติแล้วบ้านพักอาศัยหรือที่อยู่อาศัยนั้นเราจะจัดเก็บภาษีในอัตราร้อยละ 0.02 โดยพื้นฐานของมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ กล่าวคือถ้าสมมุติว่ามูลค่าของบ้านเนี่ยนะครับ1ล้านบาทเนี่ยนะครับเราจะเก็บภาษีแค่200นะครับทีนี้มันก็จะมีประเด็นที่ทางราชการนั้นออกกฎหมายมาเพื่อช่วยเหลือให้กับผู้ที่มีบ้านพักอาศัยหลังหลักนะครับก็คือถ้าหากใครเป็นเจ้าของบ้านพักอาศัยแล้วเอาชื่อเข้าไปในทะเบียนบ้านไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือชื่อในฐานะของผู้พักอาศัยตามทะเบียนบ้านหลังนั้นก็จะได้รับการยกเว้นภาษีตามมูลค่าอสังหาริมทรัพย์50ล้านแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะจัดการได้ทันทีต้องทำก่อนวันที่1มกราคมของทุกปีนะครับจะได้ประโยชน์จากการใช้สิทธิ์นี้ในกรณีต่อมาก็คือบางครั้งเรามีที่ดินแต่ว่าเป็นที่ดินในชื่อของบุคคลอื่นอย่างเช่นชื่อของพ่อแต่ลูกไปสร้างอสังหาริมทรัพย์บนที่ดินของคุณพ่อลูกก็สามารถใช้ประโยชน์จากการยกเว้นนี้ได้เช่นเดียวกันโดยให้ลูกเป็นผู้ขอใบอนุญาตก่อสร้างนะครับสร้างบ้านพักอาศัยแต่มูลค่าของบ้านนั้นจะได้สิทธิ์ในการยกเว้นภาษีที่มูลค่าบ้าน10ล้านบาทนะครับและในกรณีอื่นๆคือกรณีอย่างเช่นเรามีบ้านพักอาศัยหลังที่2นะครับหรือว่าไม่เข้าเกณฑ์นะฮะที่กล่าวไปข้างต้นแล้วเนี่ยแต่ยังถือว่าเป็นที่พักอาศัยอยู่นะครับรวมถึงกรณีของอพาร์ตเมนต์โฮมสเตย์ด้วยนะครับเราก็จะเก็บภาษีในอัตราเบื้องต้นที่ร้อยละ 0.02 ที่กล่าวแล้วก็คือ1ล้านบาทของมูลค่าอสังหาริมทรัพย์เสีย200บาท เพราะฉะนั้นอัตราการจัดเก็บในเรื่องของที่พักอาศัยก็จะสรุปได้อย่างนี้ครับ